แพท ณปภาอ่าเหมือนมีคลิปออกมาบอกว่าเหมือนไม่รู้จะบอกลูกยังไงอะแม่ว่าอ่าพ่อของลูกก็ต้องเข้าไปอยู่ในในสิ่งที่ต้องต้องรับ ตามกฎหมาย
เออนะฮะก็คือเบนต้องกลับไปเรือนจำนะฮะคดีเรื่องของการฟอกเงินนะฮะ
ค่ะ
ไซสนะมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย
อืม
ก็เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะเพราะว่าบ้านนี้ก็น่าเห็นใจนะฮะเพราะว่าแพทเขาก็เป็นคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกมาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะสามีจริงๆว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่ควรจะเกิดกับครอบครัวแพทเขานะฮะ
อืม เหมือนมันมีมรสุมอะไรในชีวิตหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่เรื่องพ่อเรื่องสามีเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เต๋า
อืม นะฮะก็ก็มันเป็นเหมือนละครเลย
อืม
แต่ว่าแพทเขาเข้มแข็งอ่ะเขาเข้มแข็งเขาต้องผ่านไปได้แต่ส่วนในเรื่องของการจะบอกลูกยังไงเดี๋ยวแพทเขาก็จัดการเองได้นะฮะเพราะว่าเขามีเพื่อนมีเพื่อนที่ดีๆเยอะแล้วก็เรื่องของเบนซ์เนี่ยพี่ว่าเขาหย่ากันไปแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นเป็นไปตามกฎหมายมากกว่าส่วนในเรื่องของการจะบอกลูกยังไงก็ต้องรอรอรออายุรอเวลาว่าเราจะบอกลูกยังไงหรือเราจะพาลูกไปเจอพ่อที่ที่ที่เรือนจำยังไงอย่างนั้นดีกว่าพี่ว่าแพทเขามีทางออกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตเขาผู้หญิงหลายๆคนผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นจะมีประสบการณ์ผู้หญิงหลายๆคนเคยเจอเรื่องเรื่องที่มันผิดหวังและชอกช้ำมาเยอะก็จะมีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้บางทีไม่ต้องสอนพวกเธอหรอกค่ะพวกเธอมีทางออกอยู่แล้วในใจของพวกเธอค่ะ
ค่ะ อืม พี่เต๋าคิดว่าเด็กก็คงจะต้องซึมซับแหละแล้วก็เรียนรู้กันไป
เด็กต้องเรียนรู้ค่ะว่ามันเกิดอะไรในในในเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่ทำไมพ่อแม่ไปต่อกันไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วพ่อไปโดนอะไรมาเรซซิ่งคงไม่ใช่เด็กคนแรกในในในโลกและในประเทศไทยที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะคงมีอีกหลายครอบครัวที่เจอเหตุการณ์เศร้าๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวเชื่อว่ามันจะต้องผ่านไปและมันก็จะทำให้ครอบครัวนี้เข้มแข็งมากขึ้นแพทเป็นเด็กที่ทำมาหากินนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เลี้ยงทั้งครอบครัว ถึงแม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่มั่งบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นสีสันของชีวิตเฉยๆแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็ก็สงสารเธอเห็นใจเธอเพราะว่า เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงทั้งลูกแล้วก็มามาบอบช้ำเพราะอดีตสามีแล้วก็ต้องดูแลทั้งครอบครัวด้วยจริงๆเราควรจะให้กำลังใจเธอมากกว่าที่จะไปซ้ำเติมเธอ
อืม
ให้กำลังใจเธอแล้วก็ จ้างงานเธอเยอะๆนะคะเพราะว่าเพราะว่าเธอเธอเลี้ยงลูกเธออะนะฮะเธอเลี้ยงลูกเธอแล้วก็เธอน่าเห็นใจอะนะฮะ
ถือว่าเป็นหญิงแกร่งเลยไหมแม่ อืม
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเธอก็ต้องมีความทางออกว่าจะบอกเรซซิ่งยังไงว่าพ่อไปโดนอะไรมาเพราะเดี๋ยวนี้มันปิดไม่มิดเพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันอยู่บนโลกของของเราในโลกออนไลน์เนี่ยอีกเป็นร้อยปีเด็กมันเปิดยังไงก็เจอนะฮะแต่ว่ามันเราจะรับมือกับสิ่งที่เจอยังไงเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากกว่าฮะ
เห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลแล้วขึ้นอยู่กับตัวแพทก่อนถ้าแพทเข้มแข็งลูกก็โอเคไปด้วย
แพทเข้มแข็งอยู่แล้วนะฮะเขาเข้มแข็งอยู่แล้วแล้วเขามีเพื่อนที่ดีๆเยอะ นะฮะแล้วก็เขาอยากจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้วแต่มันก็คงจะปล่อยผ่านยากเพราะว่า
ลูกถามอะเนาะ
ลูกต้องถามสื่อมวลชนยังต้องถามต่อไปเวลามันมีอะไรเกี่ยวกับเบนซ์ เรซซิ่งถึงแม้ว่าจะเป็นคดีถึงฎีกาแล้วคนก็ต้องกลับไปถามแพทแต่จริงๆแล้วก็ มันก็มันก็ได้แค่ถามอะแพทก็ไม่รู้จะตอบยังไง <laughs> เพราะแพทเขาก็ไม่ได้อยู่ในขบวนการค้ายาหรือฟอกฟอกเงินนะฮะเพราะว่าเขามาจีบแพทเฉยๆแพทก็ไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็มันต้องสู้กันต่อไปค่ะเราต้องเป็นกำลังใจให้เธอค่ะเธอน่าเห็นใจค่ะเลี้ยงลูกด้วยแล้วต้องมาเจออะไรเครียดๆไหนจะปัญหาครอบครัวไหนจะงานและไหนจะเรื่องของอดีตสามีที่ต้องตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิตกับลูกของเธออีกเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กำลังใจและปล่อยผ่านเป็นไปให้ได้เป็นกำลังใจให้แพทค่ะ
อืม เพราะเงิน อืม พี่เต๋าคิดว่าในอนาคตนะคะเขาจะมีพาลูกไปเยี่ยมที่เรือนจำไหมคะ
แพทเป็นคนที่โอเคนะเขาสมัยก่อนเนี่ยที่เขามีแฟนเป็นเป็นเอาเราพูดตรงๆนะฮะเป็นเป็นเป็นลักษณะเป็นแว้นเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมีเรื่องของคดีความน่ามีคนไปเจอแพทที่เรือนจำว่าไปเยี่ยมอดีตแฟนเนี่ยเขาก็ยอมรับกับสื่อนะว่าคนนั้นคืออดีตแฟนของเขาพี่ว่าเรื่องแค่นี้เดี๋ยวแพทเขาก็ต้องพาไปความจริงค่ะมันก็ต้องให้เห็นความจริงเพราะว่าในเรื่องของเรื่องพวกนี้หลายๆครอบครัวเขาก็ทำกันเขาก็ต้องให้ไปเจอกันเพราะเขาเป็นพ่อเป็นลูกกันจะให้เขาไปห่างหายไปสิบ ยี่สิบปีแปดปีคงเป็นไปไม่ได้เขาก็ต้องพาไปเจอกันคนเป็นพ่อคงคิดถึงลูกคนเป็นลูกก็ต้องคิดถึงพ่อเรานึกถึงหัวอกตัวเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าแพทเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ปกปิดความจริงอ่ะเขาก็คงจะพูดความจริงหมดแล้วก็คงจะเล่าให้เรซซิ่งฟังแล้วก็คงจะพาเรซซิ่งไปเจอเบนซ์นะฮะติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ